สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้ออนไลน์แบบเปิดไทยMOOCตัวช่วยการเรียนรู้ตลอดชีวิตพัฒนาให้คนไทยก้าวทันโลกที่ไม่หยุดนิ่งนะครับสำหรับในวันนี้เป็นรายวิชาการจัดทำแผนพัฒนารายบุคคลซึ่งเราได้รับเกียรติจากอาจารย์ดร.ณัชชาเทียมพิทักษ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาองค์กรมาให้ความรู้และคำแนะนำดีๆกับเราในวันนี้ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์นะครับว่าในการพัฒนาสมรรถนะของบุคลากรในระดับบุคคลนะครับเราจะมีวิธีการในการพัฒนาอย่างไรบ้างและองค์กรจำเป็นต้องจัดเตรียมอะไรนะครับเพื่อรองรับการพัฒนาตนเองของบุคลากรบ้างครับ
เกี่ยวกับเรื่องวิธีการพัฒนาบุคลากรในรายบุคคลทุกๆองค์กรก็จะมีคำถามนี้กันอยู่ตลอดเวลาซึ่งอาจารย์คิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่เราควรจะต้องทำความเข้าใจ การพัฒนาบุคลากรในรายบุคคลนั้นสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับความเหมาะสมและบริบทของแต่ละองค์กรค่ะ อย่างเช่นเรื่องของการทำส่งให้บุคลากรคนนั้นไปฝึกงานในหน้างานซึ่งเราเรียกว่า on the job training ก็จะเป็นการสอนงานในหน้างานจริงเลยหรือการที่จะทำให้บุคลากรมีการหมุนเวียนงานกันหรือเรียกว่า job rotation ทำให้บุคลากรที่อยู่ในหน่วยงานหนึ่งไปทำงานในอีกแผนกหนึ่งก็จะเกิดการแพร่กระจายของความรู้ที่มีความหลากหลาย นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีอีกหลายอย่างค่ะเช่นการทำไซต์วิสิตคือการให้บุคลากรไปเยี่ยมชมหน่วยงานต่างๆซึ่งตัวเองไม่ได้ทำงานอยู่ในที่ที่นั้น อาจารย์ยังเห็นว่านอกเหนือจากสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วยังมีการพัฒนาในรูปแบบที่ค่อนข้างใกล้ชิดนั่นก็คือเรื่องของการเป็นพี่เลี้ยง องค์กรสามารถที่จะจัดสรรพี่เลี้ยงเพื่อที่จะให้ดูแลบุคลากรและทำให้คนคนนั้นได้รับการหล่อหลอมทัศนคติและคุณสมบัติที่องค์กรต้องการ สำหรับในปัจจุบันนี้ก็มีวิธีการพัฒนาบุคลากรที่เหมาะสมกันกับคนในยุคปัจจุบันนั่นก็คือเราเรียกว่าเป็นการโคชชิ่งการโค้ชเป็นการดึงศักยภาพของพนักงานออกมาแล้วทำให้ศักยภาพนั้น ถูกนำมาใช้ในการทำงานรวมทั้งชีวิตส่วนตัวของเขาด้วย เราก็จะเห็นได้ว่าการพัฒนาบุคลากรมีหลากหลายมากมายก็ขึ้นอยู่กับว่าองค์กรไหนเหมาะสมที่จะใช้วิธีการใด ในขณะเดียวกันค่ะ องค์กรจะต้องจัดเตรียมอะไรบ้างอาจารย์อยากจะหยิบยกตัวอย่างสั้นๆสัก 2-3 รายการนั่นก็คืออย่างแรกองค์กรจะต้องมีวิธีการที่เหมาะสมเราเรียกว่าเป็น methodology หรือว่าเป็นวิธีการที่จะทำให้คนคนนั้นมีการพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็เห็นประสิทธิภาพได้ชัด อีกตัวหนึ่งค่ะที่องค์กรควรจะต้องจัดเตรียมไว้นั่นก็คือ man หรือว่าบุคลากร ถ้าเกิดว่าเราจะต้องโค้ชพนักงาน เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีคนที่จะเป็นโค้ชสำหรับที่จะไปโค้ชพนักงาน ถ้าเราจะให้พนักงานทำในเรื่องของ on the job training เราก็จำเป็นที่จะต้องมีครูฝึกที่อยู่หน้างาน หรือพี่ๆที่จะต้องคอยสอนน้องที่อยู่หน้างาน นี่ก็คือในเรื่องของบุคลากรที่จะต้องจัดเตรียมไว้สำหรับการพัฒนาคนคนนั้น และท้ายที่สุดเลยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นก็คือเรื่องของ money นั่นก็คือเรื่องเงินหรือว่าเรื่องงบประมาณค่ะ ซึ่งองค์กรจำเป็นจะต้องจัดเตรียมอย่างเพียงพอสำหรับในการที่จะพัฒนาบุคลากรทั้งองค์กรแล้วก็รายบุคคล อาจารย์อยากจะแนะนำว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดขององค์กรคือตัวพนักงานหรือว่าตัวบุคคล ดังนั้นงบประมาณจึงจำเป็นจะต้องได้รับการจัดสรรอย่างเพียงพอและเหมาะสมค่ะ
ครับสำหรับคำถามนี้นะครับอยากจะเรียนถามท่านอาจารย์นะครับว่าเราจะมีวิธีในการประเมินความสำเร็จของการจัดทำแผนพัฒนารายบุคคลที่มีต่อการดำเนินงานขององค์กรได้อย่างไรบ้างครับ
ในศาสตร์ของการบริหารงานเราจะยึดถือเรื่องของวงจรในการปรับปรุง หรือที่เราเรียกว่า PDCA เมื่อเราวางแผนไปแล้ว แล้วนำไปปฏิบัติแล้วก็ถึงจุดที่เราจะต้องเช็ค ซึ่งการเช็คนี้ก็คือการประเมินนั่นเองค่ะ เราสามารถที่จะประเมินอย่างเป็นระบบได้ โดยการประเมินจากปัจจัยนำเข้า กระบวนการทำงาน แล้วก็มาถึงเรื่องของปัจจัยที่เป็นผลลัพธ์ค่ะ ในการประเมินปัจจัยนำเข้าหรือว่า Input เราก็ควรจะดูความสอดคล้องของแผนกลยุทธ์ ดูรายละเอียดเกี่ยวกับสมรรถนะอาชีพว่ามีความถูกต้องมากน้อยเพียงไร นอกเหนือจากนั้นเราก็จะประเมินในส่วนของกระบวนการหรือเรียกว่า process ในกระบวนการนั้นสิ่งที่ควรจะต้องดู เราจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องดู action plan หรือว่าแผนปฏิบัติการ เพื่อที่จะให้รู้ว่าความก้าวหน้าของการทำแผนพัฒนารายบุคคล มีความก้าวหน้ามากน้อยแค่ไหน ทรัพยากรที่ลงไปมีความเหมาะสมเพียงใด นี่ก็เป็นในเรื่องของกระบวนการที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในส่วนของกระบวนการนั่นก็คือเราควรจะประเมินด้วยนะคะ ว่าวิธีการที่เราใช้ไปนั้นมีความเหมาะสมไหม ถ้าไม่เหมาะสมจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องเปลี่ยน สำหรับสุดท้ายเลยก็คือการประเมินเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่ได้ ผลลัพธ์ที่ได้เราควรจะประเมินให้ครอบคลุมทั้งความรู้ ความสามารถ ทักษะ แล้วก็คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ในกรณีนี้เรามักจะเรียกว่า KSA K ก็ย่อมาจาก knowledge ก็คือความรู้ความสามารถ S ก็คือ skill คือทักษะที่เขาจะทำงานนั้นๆได้ และ A ก็คือ attitude ก็จะเป็น ความสามารถอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าเป็นในเรื่องของจิตใจนั่นก็คือเรื่องของทัศนคตินั่นเองค่ะ และหลังจากที่เราประเมิน output เรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งสำคัญที่จำเป็นอย่างยิ่งนั่นก็คือการประเมิน outcome ค่ะ outcome จะประเมินได้จากอะไร outcome จะดูได้จาก work performance หรือว่าผลการปฏิบัติงานของคนคนนั้น ซึ่งหน่วยงาน HR อาจจะต้องทอดเวลาไปสักระยะหนึ่งเช่น 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน หรือ 1 ปี เพื่อที่จะติดตามดูผลว่าบุคคลคนนั้นมีการพัฒนาขึ้นไปมากน้อยเพียงใด สำหรับหน่วยงานราชการอาจจะประเมินทุกๆ 1 ปี แต่หน่วยงานเอกชนก็จะประเมิน 3 เดือน 6 เดือน หรือว่าเป็นรายไตรมาสเป็นต้นค่ะ
สุดท้ายนี้นะครับอยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วยแนะนำนะครับว่าหากองค์กรใดที่มีความต้องการที่จะทำแผนพัฒนารายบุคคลนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่จะต้องคำนึงถึงรวมไปถึงเราจะต้องพิจารณาอะไรเป็นพิเศษเพื่อให้เกิดความสำเร็จในการนำมาใช้มากที่สุดครับ
ในตอนท้ายนี้อาจารย์ก็อยากจะฝากนะคะว่าแผนพัฒนารายบุคคล แผนก็คือแผน ก็อยู่ในรูปของเอกสาร อยู่ในรูปของกระดาษ หรืออยู่ในรูปของเครื่องมืออะไรบางอย่าง แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือบุคลากรค่ะ บุคลากรคือทรัพยากรอันมีค่า เขาจะสามารถเพิ่มคุณค่าให้กับองค์กรได้ เมื่อเขามีความสุข จะทำอย่างไรให้เขามีความสุข สิ่งที่สำคัญก็คือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนคนนั้นกับเพื่อนร่วมงาน คนคนนั้นกับผู้บังคับบัญชา นอกเหนือจากนั้นการสื่อสารในองค์กร เป็นการสื่อสารอย่างสองทาง มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะทำให้บุคลากรมีความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง แล้วก็เต็มใจยอมรับที่จะปฏิบัติตาม และท้ายที่สุดเลยก็คือการมุ่งสู่ความสำเร็จ ถ้าองค์กรใดมีความสุขก็จะทำให้ทั้งหัวหน้างาน ตัวบุคลากร รวมทั้งองค์กรนั้นๆ มุ่งไปสู่ความสำเร็จร่วมกัน ไม่ใช่ความสำเร็จของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นความสำเร็จของทีมงาน และเป็นความสำเร็จขององค์กรค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้รับความรู้จากท่านอาจารย์ดร.ณัชชาเทียมพิทักษ์เป็นอย่างมากนะครับคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับซึ่งในวันนี้เราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ดร.ณัชชาเทียมพิทักษ์อีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์ขอบคุณครับ
ยินดีค่ะ
และพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับกับไทยมุกรักเรียนรู้สวัสดีครับ